เอาละฮะสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผมคุณชินเองนะ ก็ตอนนี้อยู่ผมในเกม Jump Fruit Hero นั่นเองครับ ซึ่งก็บอกได้เลยว่าเกมนี้ <laughs> หายหน้าหายตาจากช่องไปนานมากเลยนะครับทุกคนคือก็ไม่ได้หรอกผมก็ยังเล่นอยู่เว้ย คือ แต่แค่แบบไม่มีเวลามาว่างนะอัดนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ ฉลองครบรอบ 5.5 ปีมันได้เข้ามานะครับ เข้ามาครับนี่ทุกคนเห็นไหมเริ่มเห็นแล้ว ลูฟี่เกียร์5เทพนิกะเว้ย ก็ เป็นตัว Legendary นะครับ โอ้โห คือแบบ ก่อนหน้านั้นผมเพิ่งหมดไปกับไอโซโล ตัวใหม่นะเว้ยคือแบบเพิ่งหมดไปเอง เคยคลิปนั้นผมก็อ่านได้เลย <laughs> แต่แบบ <laughs> ไม่มีเร็วว่างลงก็เลยไม่ได้ลงเลยครับเป็นคลิปดองไปเลย แต่จะ ช่างมันไว้ก่อนนี่ครับ โอ้โห แต่คือแบบ ตายละ โอ้โหตอนนี้เพชรผมมีอยู่แค่ 10,000 เองเลยคือแบบ ถ้าจะการันตีคงไม่น่าพอ ถ้าจะไม่ผิดการันตีมันอยู่ที่ 2,000 หรือ 30,000 เพชรเนี่ยแหละครับ ไม่ว่าเมื่อเป็นการเสียเวลาส่งกันดีกว่าคือ ออกมาเถอะนะ ต้องมาแล้วป่ะผม นี่ตอนนี้งบแค่10,000 เองอะ ไปครับทุกคนไม่เสียเวลา ไปแบบรวดเร็วเลยครับ ก็แบบช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเวลาเลยครับทุกคน โอ้โหเปิดมาแบบโอ้ยเปิดมาก็เกลือจัดเลยเว้ย ไป ลูฟี่เกียร์5เฮ้ย โหลด โอ้โห เดี๋ยวอะไรก็เดี๋ยว โอ้เนี่ย อยากได้มากเลยครับตอนนี้ ซึ่งแบบผมตามเก็บลูฟี่ทุกร่างเลยนะเว้ยจะบอกให้ ตามเก็บมาทุกร่างเลย เฮ้ยโหลดทุกคนโหลดอ่ะ เอา อยากรู้ซึ่งมันก็มีตัวอื่นมาด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สนใจไงผมสน ลูฟี่ก่อนเทพนิกาก่อนโอ้ เทจิฮักแบบ อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โหทุกคน โอ้ยรถที่ไหนครับเนี่ยโลที่3หรอที่3หรือที่4เนี่ย เฮ้ย แมวหน้าโอ้โหเดี๋ยว ลูกพี่ เดี๋ยวพวกมันต้องมาแล้ว โอ้โห ไปครับ ขอละ เพราะผมไม่รู้ว่าผมจะหาเก็บแบบการันตีได้ไหมโอ้โห โอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยว ครับเดี๋ยวอะไร เดี๋ยว ในครั้งที่6ครั้งที่6มัน โอ้โหผมก็นึกว่าอะไรที่ไหนหน้าไม่มีอะไรนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวพวกเดี๋ยวเหลือ 4,000 เพชรแล้วทุกคน เฮ้ย โหตัวรีเจนนี่มันการันตีนี่โอ้โห เพชรหมดเยอะ เฮ้ยเดี๋ยวดิ ทุกคนไอ้บ้าเอ้ย ออกมา3 เม็ด3 เม็ดสุดท้ายแล้วไอ้ 3,000 เพชรสุดท้ายแล้ว รถ โอ้โหทุกคน เอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพี่ ไป เฮ้ยโหลดทุกคน ต้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ไอ้พวกระดับรีเจนหรือมูโทนี่แบบ ใน ไอดีผมมีนี่นะมีแค่ตัวเดียวครับ มีแค่ตัวเดียว โอ้โห ก็คือโรเจอร์นั่นเองครับ ไอ้รอบนั้นผมสุดไอ้รอบนั้นผมการันตีเลยโรเจอร์ <sighs> ไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว เอ้ยทุกคนตามนั้นครับไม่ได้ครับโอ้โห โอ้โหมาทำไม ดู โอ้ ตามนั้น โอเค คลิปนี้ก็คงแบบ แค่นี้ครับ จบไปด้วยความ เศร้าที่หวังโอ้ยบ้าเอ้ย บ๊ายบายครับ